ล้ำหน้าโชว์พาเดินชมมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสาม อยู่กับพี่เอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์อยู่ที่บูธ
ครับ ครับ
Hyundai ครับ
ตอนนี้เรามาที่ Hyundai เพราะว่ามีมีไฮไลท์รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในงานนี้
วันนี้เรามาดูรถรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ อยู่ข้างหลังนี้เลย
Hyundai
StarGazer
นะกะกลัวออกเสียงผิดให้พี่ลามออกเสียง
<laughs> ถูกไหมผมพูดถูกไหม
ถูก
StarGazer
อ่าฮะ
โอเค
ต้องบอกว่ารถ
ทรงแบบอวกาศมากอ่ะ
รถ เอ็ม พี วี น้องใหม่ ที่ถือว่าชั่วโมงนี้รถในกลุ่มทั้ง
อ่า
เอส ยู วี และ เอ็ม พี วี เนี่ยเป็นรถที่ขายดี
ครับ ครับ
ตลาดกำลังตอบรับอย่างดี
ตัวนี้นี่คือมาเป็นคู่แข่งอย่าง Xpander
Xpander ใช่ครับ
นะ Toyota
ต้องบอกไม่ใช่ Cross ต้องเป็นต้องต้องนับเป็น
อ่า
Xpander นับเป็น Veloz อ่า Veloz อ่าถือว่าเป็นคลาสเดียวกัน
Xpander ธรรมดาอ่า Veloz อ่า ครับ
และจริงๆก็จะบอกว่ามาจากบ้านเดียวกัน รถผลิตจากประเทศอินโดนีเซีย
อ๋อแล้วตัวนี้ไม่ใช่เกาหลีเหรอ
อินโดครับ
นี่ก็อินโดเหรอครับ
อินโดครับ
อุ้ย
เดี๋ยวไม่เชื่อ ช่วยดูเพจครับ และเขียนอยู่
เออ manufacturing อินโดนีเซีย
ดู manufacturing ฮะ manufacturing ฮะ
อินโดนีเซียใช่จริงด้วย คือคนอินโดชอบรถทรงนี้ใช่ไหม
ให้ดู ถูกครับ ตลาดที่นู่นชอบเขาเขามีความชอบกับรถทรงนี้
เออเนี่ยดูรูปทรงครับให้ดูด้านข้างกว้างๆก่อน
อ่าฮะ
นะฮะ StarGazer ทรงแบบอวกาศหน่อยเด้นๆหน่อย
ต้องมีการเปิดโพยกันนิดนึงครับเนื่องจากราคา
นะฮะ เพราะว่าจำข้อมูลไม่ได้
ไม่ฮะจำราคาไม่ได้
เพิ่งเปิดตัวเมื่อเช้า
มีทั้งหมดห้ารุ่น
โอ้โห
สตาร์ทที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน
เอ้ย
สูงสุดคือ เก้าแสนเก้าพัน
โอ้โห
ในตัวท็อปสุด เรียกว่าเป็นห้ารุ่นห้าเวอร์ชัน
นี่
ซึ่งห้ารุ่นเนี่ยจะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เดียวกันหมด แต่จริงๆสิ่งที่ต่างก็คือเรื่องของเบาะ
ครับ
เบาะเขาจะมีสองแบบครับ เบาะแบบเจ็ดที่นั่ง นี่คันนี้เจ็ดที่นั่ง นี่คือเบาะเจ็ดที่นั่ง
อุ้ย คันนี้เจ็ดที่นั่งเบาะสามแถว
แล้วมันสามแถวหมดพี่ แต่ว่าแถวที่สองเนี่ย ถ้าในคันขาวจะเป็นเบาะแบบหกที่นั่ง ที่เราเรียกว่า captain seat
อ๋อ
ตัวนั้นคือตัวแพงสุด เบาะหกที่นั่ง
อ๋อ
นี่คือคือไฮไลท์หลักๆก่อนว่าเรื่องของเบาะเบาะนั่ง จะมีเจ็ดกับหกแล้วก็เรื่องของออปชั่น
อ่า ครับ
ออปชั่นในเรื่องของระบบความปลอดภัย
แต่วัสดุนะก็ประมาณนึงอ่ะ
ก็มีนุ่ม soft touch ตรงนี้แต่ตรงนี้พลาสติกจะแข็งปั๊มลายแต่มันจะแข็ง
มีนิดเดียวมีนิดเดียว ใช่ใช่
นะฮะ นี่คือนี่คือนี่คือความแตกต่างเขาบอกงั้น
เออทำไมคนรีวิวรถอ่ะชอบชอบแบบว่าเอ้ยตรงนี้ soft touch นุ่มนุ่มแล้วดีเหรอ
ดีกว่าพี่ พี่ลองเอามือแม่พี่
ไม่ไม่ไอความรู้สึกว่าสัมผัสอ่ะนุ่มดีกว่าจริงทนไหม
ทนไหม จริง ๆ มันไม่ทนทั้งคู่อะถ้าพี่เอาอะไรแข็งๆหรืออะไรที่คมๆไปกรีดมันมันเป็นรอยหมดอะ
นั่นน่ะดิ
คือไม่ว่าจะนิ่มไม่นุ่ม
แข็งน่าจะทนกว่าปะ
นิดนึง แต่แต่ปกติพี่เอามือวางหรือพี่เอาเอาเอาของแข็งไปโดน
อ่า แต่ feeling มันไม่ได้ฮะ
feeling สำคัญรถมันเป็นเรื่องของความรู้สึก
feeling มันไม่ได้ ผมถึงสงสัยคนที่รีวิวรถชอบแบบว่าชอบชมว่าตรงไหนมันนุ่มปุ๊บนี่กลายเป็นของดี
มันมันเป็นเรื่องของความรู้สึก เหมือนเหมือนเหมือนกับพี่หลามเดินดูรถนะ ทำไมรถนี้บางเดินเคาะทำไม
ทำไม ไม่แล้วแล้วไม่แล้วแล้วทำไมทำไมไม่ทำข้างนอกนุ่มมั่งอ่ะ
ไม่ได้ นั่งเคาะเมื่อกี้ไงเคาะเมื่อกี้เรามองว่าไหนแข็งไหนบาง
โอ้สมัยก่อนสมัยก่อนตอนยังไม่เป็นพี่หลามนะ มีไปเดินมอเตอร์โชว์อย่างเงี้ยแถวแถวสมัยสวนน้ำพรอ่ะคนเดินมาเคาะนี่ผมด่าเลยนะ
โอ้ เก่ามากเลยบอกสวนพร
สมัยสวนน้ำพรคนเดินมาเคาะรถเนี่ยผมบอกว่าพี่รถนะครับไม่ใช่มะม่วง มึงจะเคาะดูว่ามันสุกหรือยังอ่ะ
เสียงเสียงไงมันได้ไหมเหมือนเคาะทุเรียน
จะบ้า
นะอันนี้พามาดูเพราะว่านี่คือรถรถแบบเจ็ดที่นั่งและหกที่นั่งเบาะสามแถว
ครับ ครับ
เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
นี่
ซึ่งถือว่าเป็นคลาสรถที่
ชอบนะ Hyundai เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เขาทำหม้อทอดแบบ
ที่กำลังฮิต หม้ออุ่นอาหารหม้อลมร้อน
อ่าหม้อหม้อหม้อทอดแล้วเนี่ยคันนี้ก็มาทรงคล้ายๆกันคือแบบเสาซีข้างหลังใหญ่ๆ
คือจริงๆเหมือนกันแหละเหมือนย่อส่วนลงมา
ใช่ ใช่ ทรงดีมากชอบชอบดีไซน์เขา
และแล้วและเป็นคอนเซปต์อย่างนะพี่นี่นี่เป็นครั้งแรกๆนะ
ครับ
ที่ผมบอกครั้งแรกๆที่ผมเห็นคือรถที่ไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ไฟลากยาว
เออ นี่
ปูปูมาตั้งหลายคลิปไหมเลย
ใส่ใส่แบตมากี่แอมป์เนี่ย
อ่ะ
แบตน่าจะใหญ่
นี่ให้แล้วนะไฟลากยาวไฟหน้าก็ลากยาว
ไฟยาว ไอ้ยะ ฉีกวงการเนี่ย
ขี่วงการเพราะปกติแล้วเนี่ย ไม่รู้เป็นไรต้องรถไฟฟ้าอย่างเดียวเลยที่จะไฟยาว
อุ้ย คนอื่นไม่กล้าไงคนอื่นไม่กล้านี่ Hyundai กล้าโอ้โหเขาทำมาแล้ว
ใส่ให้นะ ในมุมนี้
โอ้โห
เนี่ยเบาะเป็น เป็นเบาะเจ็ดที่นั่งสามแถวให้ความกว้างขวางพอตัวพอตัว
ฮะ ครับ
ก็ต้องบอกว่าตลาดนี้คู่แข่งกำลังกำลังมีเยอะ
นี่แถวสามปรับเอนได้อีกดูดิ
ถูกครับเนี่ย
โอ้
ปรับระดับได้
จิตใจจิตใจกัน แต่ดูแต่ดูสเปซแล้วไม่ไม่แคบเลยนะข้างหลังนะจะวางขาน้อยหน่อย
แต่
legroom น้อยหน่อยแต่ว่า เบาะนั่งใหญ่
ประเด็นประเด็นหนึ่งจะดูนั่งไม่สบายผมกำลังมองแต่ต้องลองอีกทีนะแต่ณเวลาที่มองอันเนี้ย
ยังไงหัวหัวหัว
ที่กำลังมองเนี่ยมันน่าจะนั่งได้ดีระดับหนึ่งคือพี่ลองเกตเบาะมันยกต้นขาขึ้น
อ่ายกขึ้นมันชัน
ปกติพอมันชันเนี่ยมันทำให้ขาวางแล้วไม่เมื่อย
อ่า
ในกรณีที่น้อยๆวางถ้าปกติที่น้อยทำเบาะแฟลตเนี่ยมันจะรู้สึกเมื่อย
ใช่ แต่เหยียดไม่ได้ ใช่
ตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องลองนั่งจริงว่าณเวลาใช้งานจริงอ่ะมันดีมันดีระดับไหน
คือเขามองแล้วไงว่า legroom มันน้อยเหยียดยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วงั้นยกชันเลยดีกว่า
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำไงเดี๋ยวต้องลองดูเวลานั่งจริง
อ่า เออ work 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 work
ต้องลองดู ตรงนี้
ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะแล้วพาไปดูคันนู้นก่อนไหนๆอยู่เนี้ยพาดูข้างหลังอยากให้ดูเบาะ
อ่า
ที่บูธรถยนต์เปอโย
อยากให้ดูเบาะเดี๋ยวให้ดูเบาะ
นี่นี่
ขอต้อนรับทุกท่านสู่บูธรถยนต์เปอโย
อ่ะ ล็อก โอ๊ต โอ๊ต
และพบกับยนตรกรรมที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และความเย้ายวนสัญชาติฝรั่งเศส
เอาอีกแล้วรายการแอบดูกันอีกแล้ว โอ๊ต อ่ะดูนิดนึงก็ว่าเบาะเป็นกัปตันซีทกัปตันซีท
คันนู้นไหมคันนู้นเป็นไหมคันนู้นเป็นไหมเราเดินไปดูคันนู้นก็ได้คันนู้นเปิดอยู่
คันนู้นเรือเจ็ดนะ นะพาไปดู อ่ะเนี่ยครับพาไปดูดูเขาได้ละแอบดูตามตามสภาพรถมัน
ดูหน้ารถยังไม่ได้ดูหน้ารถ
เนี่ยไฟที่บอกครับ
Stargazer ไฟยาว
ไฟ ยาว
ไฟยาว
จริงๆอ่ะหน้ารถดีไซน์ไม่ต้องดูอะไรเยอะ
ไฟหน้าจริงๆคือตรงนี้ อันนี้เป็นไฟ
คือจะบอก
daytime อย่าง เดียว
daytime running light คือที่บอกพี่ พี่ไม่ต้องดูอะไรเยอะถ้าพี่คุ้นเคยกับพี่ใหญ่อ่ะ
หม้อทอด
เหมือนกันเหมือนกันเลย
<laughs> ชอบมากหม้อทอด
ย่อย่อไซส์ลงมา
หม้อทอดมีล้อ สุดยอด
ส่วน feeling การขับอะไรต่างๆเดี๋ยวต้องขอรอเวลาลองนิดนึงนะครับ ซึ่ง
ได้ไหมจะได้มาไหม
ได้ได้ นิดนึง
รถเขาเราขิงรอเลย
รอครับเดี๋ยวไปที่ที่ไม่ได้อ่ะเพราะเขาไม่มีให้ลองอ่ะคือสองคันข้างหลัง
เออนี่นี่อันนี้ Ioniq ห้าอันนี้ Ioniq หกคันนี้คันนี้หก
คันนู้นอ่ะคันนู้นอ่ะเคยมาครั้งแรก
ชอบคันนี้อ่ะสีสวย
คันนี้เคยมาครั้งแรกถ้าพี่หลามจำได้
สวยมากเลย
ถ้าพี่มาครั้งแรกกระจกมันจะเป็นกระจกที่เป็นเวอร์ชันที่เป็นกระจกเป็นกล้อง
อ่า
เหมือนเหมือนอย่างเงี้ย จะเป็นกล้อง
อ่า
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชั่นที่ขายแล้วล่ะ เวอร์ชันหนึ่งขายต่างประเทศแล้วเพราะว่า
สวยมากสวยมาก
บางคนไม่ชอบกระจกเป็นกล้องก็จะได้กระจกธรรมดา
ครับ อืม
อ่ะ
สวยมากสวยมาก
นี่คือนี่คือรถที่มีจะบอกว่า ไม่ต้องแปลกใจครับเหมือนกันวันนี้เนื่องจากเขาพัง Hyundai ครับเปิดตัว Stargazer หมายความว่ารถก็เน้นอยู่แค่รุ่นเดียว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนบูธอีกเหรอ
เปลี่ยนบูธครับ
โอ
พรุ่งนี้มาเดินวันจริงเขาจะมีรถอีกเลือกอีกหลายๆรุ่นของฮุนได
้ ส่วนอันนี้ทรงสปอร์ตเลย Ioniq หกนะฮะ
นะ
ดูกระจกมองข้างนี่ อย่างเฟี้ยว
เป็นกล้องนะเป็นกล้องที่บอก
ไม่ใช่กระจกแล้วเป็นกล้องแล้วนะฮะอย่างเฟี้ยวเลย
ซึ่ง ซึ่ง ถ้าเราเห็นคันนู้นอะเวอร์ชันแรกที่มาจะเป็นกระจกนี้
ครับ
อันนี้เป็นเวอร์ชันกระจกปกติ
อ่า สวยมากทรงสปอร์ตมากคันนี้ เจ๋งเลย
ไฟฟ้าไฟฟ้าร้อยสู่ยุคไฟฟ้า
ครับผม
อ่ะเนี่ยครับ
ด้านหลังก็โชว์เครื่อง นะฮะประมาณนี้ครับสำหรับ บูธของ Hyundai
ฮุนได
หรือ จริงๆมีคนไทย ประเทศเดียวนะที่เรียก Hyundai ประเทศอื่นเขาเรียกฮันเด
จะบอกว่าการออกเสียงเนี่ยแหละยากมาก
<laughs>
อ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นต่อครับ
ครับ